น้ำหน้า นั่นคอหักเลย
ไม้คานห่วงยางแสนนุ่มหมุนไปรอบทิศ พวกพี่สาวพี่ชายอยู่ที่ไหนกันผู้คนบอก
เฮ้ยแม่สาวน้อยหน้าตาดี
ว่า
ยิ้มหน่อยเฮ้ยลูกพี่
ฮะโอ้โหของดีประจำตำบล
เฮ้
<laughs> โอ้ยชอบชอบขาวหมวยและสวยด้วย
ไป
พี่ชายพี่ชายถือว่าทำบุญเถอะอย่าทำอะไรลูกสาวฉันเลยเอาข้าวของไปแต่อย่าทำอะไรคนเลยนะปล่อยลูกสาวฉันเถอะฉันยอมคุกเข่าขอร้องแล้ว
ฮะ อะไร อะไรของเอง
พอแล้ว มีคนตาย
ฉันจะเอาให้ตายเลย
ไอ้หนู ระวัง
พี่
มาแต่เด็กก็ไม่เว้น
ไหนเอาตัวมาใกล้ๆเนี่ย
โกวา
ขอดูชัดๆหน่อย อืม
อืม นี่
โอ้โห
เฮ้ พี่ใหญ่เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นไง
เป็นอะไรที่น่าค้นหามากอืม
หยุดนะ
โกวาเออ สวรรค์ไม่มีตา สวรรค์ไม่มีตา สวรรค์ไม่มีตา
ดูดีดูดีทีเดียวเฮ้ยไม่ต้อง
นะเจ้า ไม่รู้ทำไมพอเห็นน้าร้องไห้ หนูเลยรู้สึกเสียใจ ตรงนี้ มันเจ็บ หนูไม่อยากเห็นน้าร้องไห้ แล้วหนูก็ไม่อยากเห็นอาสวีกับโกวาเอ๋อโดนทำร้าย หนูอยากเห็นน้ายิ้ม หนูอยากฟังน้าร้องเพลงไม้คานห่วงยาง นี่เป็นการพิสูจน์ว่าหนูชอบพวกน้าใช่ไหมนะเจ้า หนูชอบน้าชอบอาชอบโกวาเอ๋อ
อาอู บางครั้งฉันก็อิจฉาเธอจริงๆที่ไม่ต้องรับรู้อะไรเลย
น้าเจ้า หนูไม่ชอบให้น้าร้องไห้หนูอยากให้น้ามีความสุขต้องทำยังไงนะถึงจะมีความสุขคะ
อาเธอตายแล้ว เธอถามฉันฉันจะมีความสุขได้ยังไง
น้าเจ้า
ได้ ฉันจะให้พวกมันทุกคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต
อืม อย่างนั้นเหรอผู้หญิงที่นี่กล้าหาญจริงๆฉันชอบว่ะ <laughs> อืม
ได้เลยนะเจ้า ฉันจะทำให้พวกมันต้องตาย
เฮ้ยนางเด็กเมื่อวานซืนแรงดีนักนะฝึกการต่อสู้มาหรือไงจึง หายใจไม่ออก ออกซิเจน
น้ำหน้า นั่นคอหักเลย โอ้ย ทำไปได้ไง มือเดียว เฮ้ย เฮ้ยอ๋อโอ้โหโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวแค่นี้ทำไมร้ายกาจอย่างนี้เออฮะ
โอ้
ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลาง
จะเก่งเกินไปแล้ว
โอ้ย หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ
ฮะอ้าวเพิ่งนึกได้เรามีปืน มีปืนแต่ยิงไม่โดน ลงไวเหลือเกิน ฮะเฮ้ย
โอ้โฮ โดนเชือดจนเหลือครึ่ง ยืนอยู่ได้ตั้งนาน ล้มดิ เออ
แม่ฉันคิดว่าภาพการฆ่ากันอย่างโหดร้ายในตอนนั้นจะทำให้เกิดความกระทบกระเทือนกับฉันมากเกินไป เธอไม่รู้เลยว่าสำหรับคนที่ก้าวเท้าเข้าไปเหยียบในโลกของคนเหนือมนุษย์ข้างหนึ่งแล้วอย่างฉัน สิ่งที่ฉันเห็นก็คือภาพที่แปลกประหลาดเสียยิ่งกว่า